งอนแล้วหนึ่งฟาบิโอ กวาตาโรนะครับดาวบิดชาว Frenchman นะครับจากซุ้มยามาฮ่าที่พายามาฮ่าไปคว้าแชมป์โลกมานะครับในซีซั่นที่ผ่านมากับก่อนการทำ pre-season นะครับเจ้าตัวบอกว่าจะเซ็นสัญญากับยามาฮ่าต่อหรือไม่ ก็ต้องรอดูว่ารถยามาฮ่านั้นมีการพัฒนาหรือไม่นะครับกับเวอร์ชั่นที่จะใช้ลงทำการแข่งขันครับในซีซั่น 2022 กับรายการ MotoGP นะครับจากณเวลานั้นนะครับมาจนถึงการแข่งขันจริง ๆ แล้วเราก็ได้เห็นพัฒนาการของรถ M1 แล้วนะครับโดยผลจากที่เราเห็นได้ชัดนั้นก็สังเกตได้เลยนะครับว่าจากการที่ฟาบิโอ กวาตาโรนั้นไม่สามารถขึ้นไปเป็นผู้นำในตารางเวลาได้เลยนะครับกับการซ้อม 2 วันแรก จากภาพถ่ายทอดสดนะครับที่เราเห็นจาก pit เราก็ดูออกเลยนะครับว่าฟาบิโอ กวาตาโรนั้นไม่ค่อยพอใจกับการพัฒนารถของยามาฮ่าสักเท่าไหร่เลยนะครับและกูรูหลาย ๆ ท่านนั้นก็ออกมาพูดแล้วนะครับว่าความสัมพันธ์ของฟาบิโอ กวาตาโรกับยามาฮ่าดูเหมือนว่าจะไม่เป็นความสัมพันธ์ที่ยาวนานซะแล้วนะครับและถ้าหากว่าสถานการณ์ของยามาฮ่ายังเป็นแบบนี้ต่อไปผมบอกได้เลยนะครับว่าแชมป์โลกของฟาบิโอ กวาตาโรที่จะทำการป้องกันแชมป์ในซีซั่น 2022 นี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องไกลตัวของฟาบิโอ กวาตาโรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นอกจากนี้ฟาบิโอ กวาตาโรนั้นยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับ เขาบอกเอาไว้ว่าตัวฟาบิโอ กวาตาโรนะครับจะไม่บ่นอะไรเกี่ยวกับเรื่องพละกำลังอีกแล้วนะครับ และตัวฟาบิโอ กวาตาโรนะครับจะไม่พูดนะครับจนกว่าจะถึงสนามบาเลนเซียนะครับซึ่งสนามบาเลนเซียนั้นเป็นสนามสุดท้ายนะครับของฤดูกาลในทุกๆ ปี และเหตุผลที่ฟาบิโอนั้นจะพูดที่สนามวาเลนเซียนะครับเป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าสนามวาเลนเซียนั้นเป็นสนามสุดท้าย และมันไม่มีการแก้ไขหรือว่าไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้วนะครับกับการแข่งขัน นอกจากนี้นะครับฟาบิโอ ควาตาโรยังมองว่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ผิดปกตินะครับเพราะว่า M1 ของเขานะครับมันช้ากว่ารถแบรนด์อื่นในทุกๆ ค่ายนะครับในชั้นพรีเมียร์คลาสถึง 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยจากที่ฟาบิโอ ควาตาโรนั้นออกมาให้สัมภาษณ์นะครับเขาบอกเอาไว้ว่ารถแข่งของยามาฮ่านะครับอย่าง YZR M1 นั้นสามารถทำ top speed ครับได้น้อยที่สุดครับในชั้นพรีเมียร์คลาสครับกับการซ้อมวันแรกนะครับที่โลเซลอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะครับและถ้าหากว่าเพื่อนๆนั้นติดตามข่าวมาตลอดนะครับก็จะทราบนะครับว่าฟาบิโอ กวาตาโรนั้นมีการพูดถึง top speed หรือว่าพละกำลังของ M1 นั้นมาตลอดนะครับหลังจากจบซีซั่น 2021 ที่ผ่านมานะครับและก่อนที่จะทำ pre-season ในต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาฟาบิโอ กวาตาโรก็มีการพูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าขอให้ยามาฮ่านั้นยัดม้าสักคอกหนึ่งนะครับลง M1 ของเขานะครับเพื่อที่จะใช้ความเร็วนั้นไปต่อสู้กับชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับในการป้องกันแชมป์ของเขา แต่ณวันนี้กับการซ้อมที่โลเซลนั้นเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่ายามาฮ่านั้นเพิกเฉยต่อการร้องขอของแชมป์โลกของพวกเขาอย่างมากเลยนะครับและจากการให้สัมภาษณ์ของฟาบิโอก็ดูเหมือนว่าเขาจะพอแล้วนะครับพอกันทีแล้วนะครับกับการที่เขานั้นจะพูดเกี่ยวกับเรื่องพละกำลังของ M1 และฟาบิโอยังยืนยันเลยนะครับว่าเขาจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกนะครับจนกว่าจะจบฤดูกาลเราก็ไม่ต้องทำนายแล้วนะครับเกี่ยวกับอนาคตของฟาบิโอกับยามาฮ่านะครับว่ามันจะไปได้อีกยาวนานสักแค่ไหนนะครับอาจจะจบตั้งแต่ฤดูกาลนี้เลยก็เป็นไปได้นะครับเราก็ต้องมารอดูนะครับว่าฟาบิโอนั้นจะมีการย้ายทีมหรือไม่นะครับและในส่วนของการป้องกันแชมป์นะครับในซีซั่น 2022 นี้ผมมองว่าเป็นไปได้ยากนะครับก็น่าเสียดายแทนยามาฮ่านะครับดันฟาบิโอมาจนได้แชมป์แล้วนะครับน่าเสียดายนะครับเวลาที่อาจจะป้องกันแชมป์ได้เลยนะครับในซีซั่นนี้นะครับถ้าหากว่าทำตามที่เขาร้องขอ ถ้าหากว่าจะมองว่ายามาฮ่านั้นมั่นใจกับศักยภาพของรถตัวเองก็เป็นไปได้นะครับแต่ก็ต้องดูนะครับว่ารถคนอื่นนั้นมันพัฒนาไปไกลแล้วนะครับดูอย่างซูซูกิดูอย่างดูคาติดูอย่างฮอนด้านะครับ ต้องบอกว่าผลงานดีมากๆเลยนะครับทั้ง 3 ค่ายนะครับในซีซั่น 2022 นี้ครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องของผมขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ